สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแหวะกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะเป็นข่าวเป็นประเด็นเอาว่าเป็นข่าวโด่งดังที่ โด่งดังไม่น่าจะโด่งดัง ไม่น่าจะเป็นข่าวที่โด่งดังแบบชื่นชมแล้วกัน เป็นการที่โด่งดังที่ น่าเกลียดอย่างที่ว่าเรากับพี่น้องคะ บางคนอาจจะได้เห็นแล้วบางคนอาจจะยังไม่เห็นมาดามหน่อยหยิบยกมา ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดอย่างที่ว่าเรากับพี่น้องคะสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดที่มาดามจะมองว่าเอ๊ะวงการตำรวจทำไมอยู่ใต้เบื้องบาทเบื้องบนเบื้องล่างของอีป้าคนนี้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องเขาเป็นใครอย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อนั่นแหละค่ะว่าอีป้าตบกะโหลกตำรวจเป็นใครใหญ่แค่ไหนวะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่อยากหยิบยกมาเล่าเอ๊ะวงการตำรวจทำไมเป็นขนาดนี้เลยเหรออยู่ใต้เบื้องล่างเราจะมองว่าใต้เบื้องล่างอำนาจเงินหรือเปล่าเราไม่รู้มันเกิดขึ้นอยู่ที่ชลบุรีอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ บางคนอาจจะได้ติดตามแล้ว บางคนอาจจะได้ ไม่ได้ติดตามมาดามหน่อยหยิบมาเล่าให้ฟังเกริ่นให้ฟังคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะคืออีป้าคนหนึ่งอย่างที่ว่าไปซื้อรถมาไม่มีเล่มนะคะพี่น้องคะเรื่องของเรื่องรถคันนี้ก็เป็นรถน่าจะเป็นรถ นิสสันหรือมิตซูนี่แหละค่ะพี่น้องคะที่เป็นรถพิเศษ ราคาแพงนิดนึงอย่างที่ว่า แล้วคราวนี้ก็คือคนเดิมคนเดิมด้วยพี่น้องเด้อคนเดิมชื่ออภิญญาเนี่ยเป็นเจ้าของรถแล้วก็เอารถคันนี้ไปจำนำแล้วพอไปจำนำไปแล้วก็น่าจะไม่มีเงินอะไรยังไงเป็นการที่บอกว่าไปจำนำหรืออะไรต่างๆ แล้วก็เป็นการแจ้งรถหาย แจ้งรถหายก่อนล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วคราวนี้จู่ๆแน่นอนทางไฟแนนซ์เขาก็มีตามอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะไปตามรถเขาอยู่แล้วล่ะ จู่ๆรถคันนี้ไปโผล่อยู่ที่บางละมุง ก็คือทางตำรวจเห็นบอกว่าตำรวจคนนี้ก็คือทำงานอยู่สภ.บางละมุงชลบุรีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะดาบนัดล่ะค่ะก็คือมีการ โผล่ไปดาบนัดไอ้ดาบนัดนี่แหละก็เอาไปขายให้ยายอีป้านี่แหละค่ะพี่น้องคะในราคา200,000เอาไปขายให้ยายอีป้าดาบนัดเอาไปขายให้ยายป้าเนี่ย200,000แต่ไม่มีเล่มค่ะพี่น้องค่ะยายป้าเนี่ยก็ ฉลาดไม่มีอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะไปรับมาอะไรยังไงแล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราว แล้วคราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะพอ ไปคุยกับดาบนัดแล้วมีการเอามาขายเหมือนกับว่าเอามาฝากขายเอามาจำนำหรืออะไรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกับยายป้าเนี่ยสุดท้ายไอ้ดาบนัดไม่มีเงิน แล้วก็บอกให้ยายว่า ยายป้าเนี่ยบอกว่าให้ขายไปเถอะขายได้เท่าไหร่ก็เอาไปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วคราวนี้อียายคนนี้อีป้าคนนี้ก็มีการโพสต์ลง ขายทาง Facebook ทางสื่อนี่แหละค่ะพี่น้องขาแล้วพอดีเขาเห็นพอดีว่าทางตำรวจอีกสถานีนึงก็คือแสนสุขหรือใครก็ตามมีการแจ้งไปที่ตำรวจแสนสุขว่าเอ๊ะรถคันนี้มันลดราคาแพงแล้วทำไมถึงเอามาขายราคาแค่200,000เท่านั้นเอง ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ตำรวจกลุ่มของแสนสุข ก็มีการล่อซื้ออย่างที่ว่าเพราะว่ามันมีการทางไฟแนนซ์เขามีการติดตามรถคันนี้อยู่อย่างที่ว่าก็มีการล่อซื้อกับเยป้า แล้วเรื่องของเรื่องมันก็ออกมาคลิปแรกก็คือมีการ ตำรวจหลายนายไป ล่อซื้อแล้วก็ไปพูดคุยกับอียายป้านี่แหละค่ะพี่น้องขาอียายป้านี่ก็เหมือนกับว่าโทรหาใครสักคนที่มันออกตามคลิปว่าใหญ่แค่ประมาณว่าตัวเองใหญ่มากประมาณนั้นสั่งการให้ตำรวจมาเคลียร์ให้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาตามในคลิป ก็เหมือนกับว่ามีการโทรไปหาใครสักคนที่เหมือนกับว่าตัวเองนี่ใหญ่อียายป้านี่นะคะพี่น้องขา ใหญ่มากโทรไปหาเหมือนกับว่าได้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ บอกให้มาเคลียร์นู่นนี่อะไรยังไงพูดจาไม่ดีด่าเขาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปเรื่องราวของอีป้าตบกะโหลกตำรวจ หลังจากนั้นก็เลยมีการไปเคลียร์กันอยู่ที่บ้านอีป้าอย่างที่ว่าแหละค่ะตำรวจไปกันเยอะเลย คือเรื่องของเรื่องก็คือดาบนัดเนี่ยเป็นคนขอเป็นตำรวจของบางละมุง แต่ทำไมถึงมีการไปจับ ไปล่อซื้อของตำรวจทางแสนสุขค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็เป็นการด่าทออะไรยังไงเยอะแยะมากมายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เลยเกิดเรื่องแล้วก็ไปตกลงกันอยู่ที่บ้านอียายป้า แล้วพอตกไปพูดไปพูดมาตำรวจค่ะพี่น้องคะในคลิปนั้นน่ะตำรวจในแวดวงตำรวจ หรือผู้ล่อซื้อต่างๆ ที่ในแวดวงตำรวจนี่แหละก็มีการยก ตำรวจนายใหญ่ด้วยนะเท่าที่เรารู้นี่ตำรวจหลายคนในวงการนั้น อยู่ในบ้านอีป้านั้นน่ะมีตำรวจยศใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือน่าจะเป็นคนที่อาจจะมีการล่อซื้อเรายังไม่รู้ว่าคนที่โดนตบกะโหลกนั้นยศอะไรค่ะพี่น้องค่ะอียายป้าโมโหก็โดนมันตบกะโหลกทั้งที่เขานั่งคุกเข่าเขานั่งคุกเข่าอยู่ แล้วก็เขาเหมือนกับว่าขอโทษขอโพยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือตำรวจที่ไปนั่งข้างบน นั่งเก้าอี้อะไรที่ลุมล้อมอยู่ตรงนั้นน่ะนะมีการคุกเข่าบางคนน่ะนะคะ ก็มีการตบหัวตบกะโหลกตำรวจสองสามทีไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พูดออกสื่อเพราะว่าเขาอัดคลิปมาเขาแอบอัดคลิปหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะนี่คือเป็นที่มาที่ไปที่อีป้าตบกะโหลกตำรวจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้ข้อสังเกตมาดามหน่อยจะให้ข้อสังเกตอยู่ที่ว่าที่ไม่พอใจนี่นะคะพี่น้องค่ะตำรวจต้องไปอยู่เบื้องล่างอียายป้านี่เหรออียายป้าเป็นใครทำไมอียายป้านี่เหมือนกับว่าตั้งแต่โทรคลิปแรกแล้ว และปัจจุบันแล้วนายตำรวจนายใหญ่ที่ไปลุมไปล้อมอยู่ในบ้านตรงนั้นที่บอกว่าไปขอโทษขอโพยไปยกมือ ในคลิปมีการยกมือขอโทษด้วยเนี่ย มันใหญ่แค่ไหนอีป้าเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยอยากหยิบยกมา เพราะว่าอะไรวงการตำรวจไทยมันเป็นขนาดนั้นแล้วเหรอวงการตำรวจไทยมันอยู่ได้ มาดามหน่อยจะมองให้กรณีเดียวค่ะพี่น้องคะ เหตุการณ์นี้อียายป้าเนี่ยอาจจะเป็นคนมีเงินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แล้วคราวนี้พวกตำรวจทั้งหลายบางกลุ่มนะพี่น้องนะ ไม่ได้บอกว่าตำรวจไทยทั้งหมด บางกลุ่ม แต่ตรงนี้มันก็สามารถที่จะเป็น case study เป็นบทเรียนให้ตำรวจ ไอ้พวกที่อยู่ใต้อำนาจเงินเนี่ย มาดามหน่อยจะมองว่าอยู่ใต้อำนาจเงินค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เขาสั่งได้อะไรยังไง ตัวเองมีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างที่ว่า เหตุการณ์นี้มาดามหน่อยก็คงจะเป็นประมาณว่าหนึ่งแหละ โอเค มีการแจ้งรถหาย ไอ้เจ้าของไปจำนำ โอเค อันไหนก็เรื่องของเขา แต่คราวนี้ก็คือเจ้าของรถพวกไฟแนนซ์นี่แน่นอนเขาต้องตามหารถ แล้วที่สำคัญก็คือรถคันนี้มันโดนถูกตามอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ รถคันนี้มันราคาแพงมากกว่านั้น แล้วอีป้านี่ก็ยังไปด่าตำรวจตั้งแต่คลิปแรกว่าไอ้พวกน้ำหน้าพวกอย่างมึงจะมีปัญญาใช้รถราคาแพงๆพวกนี้เหรอ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่อีป้าเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ มันใหญ่มาจากไหน มันเป็นใครอยากรู้จัง อีป้านี่ แต่ที่สำคัญก็คือทางตำรวจทำไมไปยอมเขา ทำไมไปนู่นไปนี่ ทำตามหน้าที่ ถ้าดูตามเหตุการณ์ก็คืออีป้าเนี่ยซื้อรถมาโดยที่อาจจะรับของโจรหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ก็คือไม่มีเล่มทะเบียนไงคะพี่น้องค่ะ ไม่มีเล่มทะเบียนมันก็ซื้อได้อย่างไร อันนี้มันก็ผิดอยู่แล้ว กับการที่ตัวเองรับของโจรหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปซื้อรถจากใครมาอะไรก็ตาม ก็คือไม่มีเล่มทะเบียนแล้วก็ยังไปซื้อ พอมาซื้อแล้วก็ยังมาดูถูกดูแคลนว่าพวกตำรวจพวกนี้ไม่มีปัญญาใช้รถพวกนี้หรอก พวกมึงไม่ได้ไปด่าตำรวจด่ากราดตั้งคลิปแรก พอไปเคลียร์กันอยู่ที่บ้านอีป้าก็กลายเป็นว่าไปตบกะโหลกตำรวจ แล้วตำรวจหลายคนหลายนายที่รุมล้อมอยู่ตรงนั้นก็มีการยกมือขอโทษ มีการบอกกันยกมือขอโทษขอโพย นั่นคือมันการแสดงเห็นว่าตำรวจไทยเป็นแบบนั้นแล้วเหรอ บางกลุ่มนะพี่น้องนะ เป็นขนาดนั้นแล้วเหรอ นี่มาดามหน่อยมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพราะอำนาจเงินทำให้พวกคุณที่ลดสถานะของตัวเองที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยไปเป็นแบบนี้แล้วเหรอ การจับ การแจ้ง การจับ การรถ การอะไรพวกนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ บอกว่าอะไรตำรวจจะไปเล่นเส้นอะไร ฉันซื้อมาจาก สผอ. นี้ จากตำรวจ สผอ. นี้ แล้วก็แจ้งจับฉันจาก สผอ. อื่นมาแจ้งจับฉัน เขาว่าไปอย่างนั้น แต่มาดามหน่อยมองว่าเขาทำตามหน้าที่แหละค่ะพี่น้องคะ ว่ากับการที่โอเค คนแรกเอามาดับนัดที่บอกว่าบางละมุงเนี่ย แต่คนอื่นเห็นคนอื่นเขาก็ไปแจ้งแล้วก็ไปจับ มันก็เป็น สผอ. อื่น มันก็ไม่ได้ผิดอะไรน่ะนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็ติดตามดูค่ะว่าจะเป็นอย่างไร แต่ที่สำคัญอีป้านี่เป็นใครนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อีป้าหน่อย อียายหน่อยนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอีป้าที่ตบกะโหลกตำรวจนั้นมันเป็นใครใหญ่แค่ไหนวะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่ฟังไม่พอใจค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตำรวจไทยเป็นขนาดนั้นแล้วเหรอ บางกลุ่มนะ เป็นขนาดนั้นแล้วเหรอ นี่คืออยากหยิบยกมาติดตามคดีนี้ต่อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงผลลัพธ์ อยากรู้ว่าอีป้านี่เป็นใครนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ต้องออกมาขอโทษ แล้วสิ่งที่อยากให้นี่ก็คือต้องอีป้านี่ให้ตำรวจมายืนแล้วอีป้านี่ต้องมากราบขอโทษนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถึงจะพอใจ เชื่อว่าประชาชนต้องลุกฮือแน่นอนในส่วนที่มีปัญหาของอีป้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ โอเค มีอะไรอัปเดตเราจะเอามาพูดคุยกันนะคะพี่น้องค่ะ ติดตามดูค่ะ เรื่องนี้ว่าจะเป็นอย่างไร อีป้าที่แหกปากโวยวายของชลบุรีนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ